สวัสดีครับอาจารย์กรครับ ก่อนจะไปแมวแสนแสนรู้จักไมค์ทองคำผมก่อน คุณเล่นคุยเรื่องแมว300,000ผมแล้วไมค์ทองคำเลยตอนนี้ทองบาท30,000กว่า นั่นแหละ ผมมีวิธี ทั้งพลัดหลงทั้งตามทั้งอะไร6 วิธี ทั้งหมาทั้งแมวเลยนะครับ 6 วิธีป้องกันหมาแมวพลัดหลงนะครับ เนี่ยนะตัวนี้อาจารย์กรครับตัวนี้ครับขวัญใจของอาจารย์กรครับ ชื่อน้องอะไรนะอาจารย์ น้องมณีแม่มณีนะครับชื่อเดียวกับแฟน ภรรยาที่รักของผมนะครับชื่อมณีรัตน์นะครับ300,000นะครับ ก็ใครเจอปั๊บมีสินน้ำใจให้300,000 บาทโอ้โห แล้วเขาตามจนเจอปรากฏว่า โอ้โหช่วยกันตามคนตามเต็มไปหมดเลยนะครับอาจารย์ แล้วก็เจอจนได้แต่ว่าเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับใช้6วิธีที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับให้ท่านได้เห็น ได้ทำกันง่ายๆอันดับหนึ่งเลยครับใส่ปลอกคอที่มีเบอร์โทรอาจารย์กร อาจารย์ลองนึกภาพไอ้แมวตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับตัวนี้อาจารย์ เนี่ยถ้ามีปลอกคออยู่อาจารย์เห็นไหมฮะมันก็ไม่ต้องจบมันก็จบไปแล้วนะครับถูกไหมครับเขาก็จะโทรมาหาละมีเบอร์โทร นะครับอันนี้ก็จะเป็นสลักชื่อเลยนะครับเอาแค่เบอร์โทรก็พอเช่นสมมติว่าชื่อสนุปปี้ นะครับหมอธนินโทร ตึ๊ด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 อันนี้โอเคละถูกไหมครับอาจารย์เอาชื่อเจ้าของและเบอร์โทรศัพท์ ชื่อแมวชื่อหมาอันนี้นะครับต้องมีปลอกคอ ต่อมาอันที่สองเนี่ยใส่ปลอกคออีกอันนะครับที่มี GPS อันนี้ไฮเทคกว่าหน่อยนะครับ ซึ่งสำหรับติดตามตัวได้อันนี้มีระบบติดตามตัวอยู่ในตัว ก็ทาง ถ้าพวกค่าย iPhone เขาก็เรียกว่า Apple AirTag นะครับห้อยติดตามตัวไปแล้วก็จะ ไปจับสัญญาณข้างๆนะครับใครมี iPhone อยู่ข้างๆมันก็จะส่งสัญญาณมา ทำให้สามารถดูได้อยู่ตรงไหนเลยนะครับอาจารย์กร ตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะ ติดตามตัวน้องหมาน้องแมวของเรานะครับ ทีนี้ ไมโครชิปนะคนได้ยินกันมานานแล้วครับฝังไมโครชิปสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งชิปนี้ไม่ใช่ GPS ครับตกลงก่อนนะครับชิปไม่ใช่ GPS แต่เป็นเครื่องหมาย ระบุตัวสัตว์เรียกว่าเป็นบัตรประจำตัวหมายความว่าถ้าเราเจอตัวแม่มณีทรงคล้ายแม่มณีเราเอา reader ไปอ่านตึ๊ดตึ๊ดสมัยก่อน reader ตัว 15,000 ปัจจุบันไม่ต้องแล้วครับ1,000 กว่าบาทนั่นเองอ่านได้เลยครับ ขึ้นเลขมาปั๊บก็สามารถบอกได้ว่าเป็นแมวใคร เหมือนกับบัตรประจำตัวเรามีเลขประจำตัว13หลักอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นไมโครชิปก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งติดตัวสัตว์อยู่ตลอด tag หลุด ปลอกคอหลุด GPS หลุดยังเหลือไมโครชิปอีกนะครับซึ่ง ถ้าทำก็ต้องวางยาสลบคงไม่มีใครทำนะครับ อันที่สี่เนี่ย เอาง่ายๆก่อนคือเรา ออกนอกบ้านเราจะพยายามที่จะเช็คดูให้เรียบร้อยประตูเรานะครับไม่ปล่อยปละละเลยให้สัตว์เลี้ยงออกนอกบ้านเพียงลำพัง บางคนบอกว่าผมไม่เคยปล่อยปละละเลย แมวหมาผมหลุดหมาผมหลุดออกไปได้ไงโถรั้วมีรูไปเร่งเลยนะครับอาจารย์ รั้วมันก็วิ่งออกไปนะครับท่านผู้ชมที่เคารพนั่นแหละครับท่านก็ต้องไปตรวจตาให้เรียบร้อยว่าหมามันชอบเห่าชอบมุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องป้องกันนะครับไม่ยอมให้ปล่อยออกไป บาง ท่านชอบปล่อยออกไปฉี่นอกบ้านอันนี้มีสิทธิ์เลยนะครับถ้ากลับบ้านไม่ถูกละเสร็จ นะครับต่อมา อันที่ห้าเห็นไหมครับผมชอบเลยเนี่ยตัวนี้เป็นหมาสุดยอดเลยครับ คาบสายจูงมาเลยครับนี่ก็คาบสายจูงออกไปเพราะฉะนั้นตรงนี้พาสัตว์เลี้ยงออกนอกบ้านออกนอกบ้านนะครับ ต้องใส่สายจูงอยู่ในบ้านก็เลี้ยงอยู่ในบ้านส่วนใหญ่จะเลี้ยงในบ้านออกนอกบ้านก็ต้องใส่สายจูงในหมาที่ในแมวบอกว่าจูงไม่ค่อยได้ ใช่ไหมฮะในหมาใส่สายจูงแต่แมวจูงไม่ได้ทำไง เอาถ้าแมวจูงไม่ได้ ก็ใส่กระเป๋าสิครับกระเป๋าแมวตะกร้าแมวอะไรพวกนี้นะครับก็ใส่มาอย่างนี้เห็นนะฮะเก๋ไก๋ชไนเดอร์นะครับอันนี้ก็เป็นกรงนอกกรงนอกจะเป็นอย่างนี้ที่สามารถจะขึ้นเครื่องได้อันนี้ก็เป็น6วิธีนะครับก็อยากจะบอกว่า ทำไว้ก่อนนะกันไว้ก่อนจะได้ ไม่เสียใจทีหลังไม่ต้องจ่าย300,000ถ้าเราฝังไมโครชิปแล้วเรามีGPS เรามีชื่อมีอยู่ในบ้านสำคัญที่สุดบ้านเราต้องเลี้ยงพยายามเช็คอยู่ในบ้านตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยแต่ว่า ถ้าหลงทางไปก็อาจจะต้อง มี เขาเรียกว่าอะไรสินบนให้สินบนนะครับแล้วเป็นรางวัลปลอบใจแต่ไม่ต้องถึง300,000ก็ได้นะครับ300,000นี่ก็วิ่งมาทั้งตำบลเลยนะครับทั้งหมู่บ้านมากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่า กันไว้ดีกว่าแก้นะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับเราก็ป้องกันไว้ก่อน โอเคไหมครับ